มิติต่างๆไม่ได้ดำรงอยู่ภายนอกตัวคุณ แต่อยู่ภายในตัวคุณ มวลมนุษย์กำลังผ่านกระบวนการตื่นรู้สู่การรับรู้ว่า พวกเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากมิติจริงๆ และเป็นความจริงอื่นๆที่นอกเหนือจากความเป็นจริงที่พวกเราเห็น ที่สัมผัสได้และที่ได้ยิน หรือจากการรับรู้จากประสาททั้งห้า ในขณะที่พวกเราอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ก็มีอยู่จริงๆ ตัวตนที่สูงกว่าของคุณมีอยู่จริง และความเป็นจริงอื่นๆมากมายที่จริงที่สุด ก็มีอยู่จริงในมิติที่สูงกว่า ที่มีสิ่งมีชีวิตชั้นสูงมากมายดำรงอยู่ที่นั่น ซึ่งมีเพียงส่วนเล็กๆในความเป็นคุณเท่านั้น ที่หลุดเข้ามาสัมผัสกับประสบการณ์ความเป็นจริงในความหนาแน่นของโลกมิติที่สามนี้ เพื่อการวิวัฒนาการให้เกิดการเติบโตแก่จิตวิญญาณ จากการประสบการณ์ต่างๆที่คุณได้รับ แต่เนื่องจากมิติต่างๆที่ตัวตนที่สูงกว่าของคุณดำรงอยู่นั้น มีคลื่นความถี่ที่สูงกว่าทางโลกกายภาพมาก ซึ่งคุณจะเข้าใจในสิ่งนี้ได้นั้น คุณจะต้องรู้ก่อนว่าทุกสิ่งในโลกล้วนมีความสั่นสะเทือน ไม่ว่าจะเป็นอะตอมในร่างกายคุณ บ้านคุณ รวมถึงอาหารและทุกสิ่งที่คุณบริโภค ส่วนการที่สสารต่างๆบนโลกดูแข็งแกร่งและเป็นจริงมากขึ้นนั้น ก็เพราะได้มีการพัฒนาในด้านสัมพันธภาพระหว่างความเร็วของความสั่นสะเทือน กับการดำรงอยู่ในปัจจุบันขณะของคุณ และด้วยเหตุที่มิติต่างๆที่สูงขึ้นไปมีความสั่นสะเทือนที่สูงกว่า จึงทำให้ภาพลวงตาของโลกมายาเกิดการแยกออกจากกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่สามารถเห็นได้ หรือรู้สึกได้ หรือสัมผัสได้ เพราะการสะท้อนของความสั่นสะเทือนที่ต่ำกว่ามีอยู่บนโลกนี้มีมากกว่า แต่เมื่อใดที่จิตวิญญาณคุณได้เติบโตขึ้น ความสั่นสะเทือนของคุณได้ขยับสูงขึ้น และคุณสามารถรวมกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณได้มากขึ้น มากขึ้น ก็จะช่วยให้คุณสามารถรับรู้แผนการต่างๆของการดำรงชีวิตที่สูงขึ้นไปได้เพราะมิติต่างๆเหล่านี้ไม่ได้ดำรงอยู่ภายนอกตัวคุณ แต่อยู่ภายในตัวคุณ และหลากหลายอาณาจักรเหล่านี้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวตนที่แท้จริงของคุณตลอดเวลา